สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราไปติดตามยอดวิว ช่องมนต์ โอม กับ เก้า คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความคืบหน้าจะเป็นเช่นไรนั้น เราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ต้องขอลุงกับป้า แฮชแท็ก มนต์ โอม แฮชแท็ก ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เบิกเสร็จแล้วนำจ่าย แฮชแท็ก มนต์ โอม แฮชแท็ก ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว หกพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สดถึงแล้วมุกดาหาร ยอดวิว หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สามพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สดระหว่างรอผู้กำกับการมุกดาหาร ยอดวิว สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สดเดินทางกลับกกอก ยอดวิว สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สามพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมาสดพิธีบวงสรวง ยอดวิว เก้าพันสามร้อยสี่สิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สองพันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เอาใหม่จ้า ยอดวิว หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองพันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมาอาบน้ำมนต์ แฮชแท็ก มนต์ โอม แฮชแท็ก ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ ครั้ง ยอดไลค์ สามพันหนึ่งร้อย ไลค์ มาดูกันต่อกับการประเมินค่าจากช่อง YouTube กันนะครับ จำนวนสมาชิกหรือจำนวนผู้ติดตาม ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด ห้าล้านสี่หมื่น คน จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย สองหมื่นสี่พันหกร้อย คน จากคลิปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด คลิป การจัดลำดับของทั่วโลกนั้นช่องมนต์ โอมอยู่ในลำดับที่ สามแสนหกหมื่น เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโออยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ค่า ซี พี เอ็ม หรือค่าโฆษณาต่อพันครั้ง อยู่ในช่วงระหว่าง สามร้อยสิบแปด บาทถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท รายได้พันธมิตรโดยประมาณรายเดือน ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทถึง สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สรุปภาพรวม ช่องมนต์โอม จาก สี่ วันที่ผ่านมา จำนวนผู้ติดตามณเวลาปัจจุบัน ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน สองแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโออยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ครับสำหรับการรอคอยในช่วง สี่ วันที่ผ่านมา จากการติดตามช่องมนต์โอม ความคืบหน้า จากการประเมินค่าของ YouTube ทำให้มียอดวิว ยอดไลค์เพิ่มขึ้น ส่งผลถึงรายได้ของช่องมนต์โอม ซึ่งนับได้ว่ารายได้เพิ่มขึ้น ยังไงแล้วก็คงต้องขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี แต่ละท่าน ที่จะให้การสนับสนุนส่งเสริมช่องน้องมนต์โอม อย่างน้อยก็เป็นทุนการศึกษาของน้องๆแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ